กอรมนสั่งวางกำลังตำรวจทหาร หกสิบสาม กองร้อยดูแลม็อบเสื้อแดง ขณะที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลเน้นอารักขา สี่ จุดสำคัญ ทำเนียบ รัฐสภา บ้านป๋าเปรม และปปช.รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐระบุหลังญี่ปุ่นจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่ว่าเธอรู้สึกสบายใจที่ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและพรรคประชาธิปไตยของญี่ปุ่นหรือ ดี พี เจ จะยังคงแน่นแฟ้นต่อไป
หยาดน้ำฝนชโลมลาจากฟ้าหลัง ฤดูดังน้ำพระทัยอันใหญ่ หลวง อาบพื้นดินกินพฤกษา ป่าทั้งปวง ต้องแห่ห่วงห่วงลูกหลานผ่านนานไกล
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ข่าวภาคค่ำกับทางททบห้านะคะ ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ค่ะ ช่วงนี้อยู่กับคุณมนัสและดิฉันนราวันค่ะ
ครับสดจาก Virtual Studio นะครับไปยังคนไทยทั่วโลกครับที่รับชมผ่านทางไทยทีวี Global Network ด้วยนะครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ชี้นะคะว่าโครงการ Thailand Best Friend ค่ะ จะเพิ่มการส่งออกสินค้าไทยไม่ต่ำกว่าร้อยละสิบ หรือว่ามีมูลค่าเพิ่มขึ้นนะคะอีก หนึ่งแสนล้านบาทค่ะ นางพรทิวานาคาสายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวว่าจากการจัดโครงการ Thailand Best Friend ซึ่งเป็นการเชิญผู้นำเข้ารายใหญ่ที่สั่งซื้อสินค้าไทยเดินทางเข้ามาประเทศไทยเพื่อพบกับรัฐบาลและก็เอกชนของไทยนะคะซึ่งการจัดงานในครั้งนี้ได้เชิญลูกค้ารายสำคัญของทุกกลุ่มธุรกิจ ห้าสิบเอ็ด รายจาก ยี่สิบสี่ ประเทศทั่วโลกประกอบไปด้วยกลุ่มประมงปศุสัตว์ สิบแปด รายกลุ่มสินค้าเกษตร สิบเอ็ด รายกลุ่มสินค้าไลฟ์สไตล์ สิบสอง รายกลุ่มธุรกิจบริการ ห้า รายกลุ่มแฟชั่น สอง รายและกลุ่มอุตสาหกรรมหนัก สาม รายรวมมูลค่าที่ลูกค้ากลุ่มนี้นะคะซื้อสินค้าจากประเทศไทยกว่า แปดหมื่น ล้านบาทซึ่งภายหลังจากการจบงานนะคะพบว่ามีลูกค้ารายใหญ่จำนวนมากค่ะที่สนใจจะเข้าร่วมโครงการในปีหน้า
ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับทั้งนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ยังเชื่อด้วยนะครับว่าโครงการ
ค่ะ
Thailand Best Friend นั้นยังจะช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าทั่วโลกซึ่งก็คาดว่าผลจากการเจรจาทางธุรกิจจะช่วยเพิ่มมูลค่าการค้าของไทยกับต่างประเทศได้มากกว่า สามหมื่นห้าพัน ล้านบาททั้งนี้คาดว่าการใช้กลยุทธ์ในลักษณะนี้จะเป็นการเพิ่มการส่งออกสินค้าไทยไม่ต่ำกว่าร้อยละสิบหรือมีมูลค่าเพิ่มขึ้นอีกถึง หนึ่งแสนล้านบาทครับ
เอาละค่ะกลับมาดูที่สภาพอากาศกันบ้างนะคะช่วงนี้ใครที่รู้สึกร้อนๆนะคะวันนี้สาวนักพยากรณ์ของเราค่ะมีรายงานการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศมาบอกกันนะคะแต่ว่าจะยังคงร้อนอยู่หรือเปล่านั้นนะคะไปติดตามกันในลมฟ้าพยากรณ์ค่ะกับคุณสันติมาเทพหัสดินณอยุธยาค่ะเชิญค่ะ
ครับ อือฮึ ครับ คุณสันติมาครับ
สวัสดีค่ะ หลังจากที่มีแดดให้หลายคนนะคะ ได้บ่นว่าร้อนกันมาหลายวันค่ะ ในช่วง หนึ่งถึงสอง วันข้างหน้านี้ก็จะกลับมามีฝนอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะว่าอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำค่ะ ที่เข้ามาปกคลุมแถวประเทศลาวค่ะ จะส่งผลให้ในหลายพื้นที่บ้านเราโดยเฉพาะทางแถบตะวันออกมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นนะคะ นอกจากนี้ค่ะยังมีอิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมบ้านเราด้วยค่ะ ส่งผลให้หลายพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เหนือจรดใต้จะมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นในช่วง หนึ่งถึงสอง วันข้างหน้านี้ค่ะ อย่างทางภาคเหนือค่ะ พรุ่งนี้ฝนตกถึงร้อยละแปดสิบของพื้นที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางตอนบนของภาคอย่างแม่ฮ่องสอน เชียงราย เชียงใหม่ จนถึงทางตอนล่างของภาคอย่างพิษณุโลก เพชรบูรณ์ ตาก รวมถึงที่กำแพงเพชรก็มีฝนตกเพิ่มมากขึ้นค่ะ มาดูที่ภาคอีสานกันบ้างค่ะ ฝนตกเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ จนเป็นฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่หนองคาย สกลนคร หนองบัวลำพู อำนาจเจริญ รวมถึงที่อุบลราชธานีด้วยค่ะ ต้องเตือนนะคะ พื้นที่ที่มีฝนตกหนักแบบนี้ก็อาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลัน แล้วก็น้ำป่าไหลหลากในช่วงนี้ไว้ได้ค่ะ มาดูที่พื้นที่ภาคกลางกันบ้างค่ะ ที่มีฝนตกเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ เป็นฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่นะคะ ตกส่วนมากจะเป็นที่นครสวรรค์อุทัยธานี กาญจนบุรี รวมถึงที่อยุธยาด้วยค่ะ ขยับมาดูที่ชายฝั่งทะเลตะวันออกในวันพรุ่งนี้กันบ้างค่ะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่นะคะ ฝนตกส่วนมากจะเป็นที่จันทบุรีตราดระยอง รวมถึงที่ปราจีนบุรี แต่ว่าช่วงนี้คลื่นไม่ค่อยสูงค่ะ สูงเพียง หนึ่งถึงสอง เมตรเท่านั้นค่ะ ลงมาดูที่พื้นที่ภาคใต้กันบ้างค่ะ เริ่มต้นที่ฝั่งอ่าวไทยก่อนนะคะ ที่ฝนตกน้อยที่สุดค่ะในวันพรุ่งนี้ร้อยละสี่สิบของพื้นที่เท่านั้นค่ะ ตกส่วนมากจะเป็นทางตอนบนของภาคอย่างประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรี ชุมพร รวมถึงที่สุราษฎร์ธานี แล้วก็คลื่นไม่ค่อยสูงมากค่ะ สูง หนึ่งถึงสอง เมตร พอๆกับชายฝั่งทะเลตะวันออกค่ะ ข้ามฝั่งมาดูที่ฝั่งอันดามันกันบ้างค่ะ ฝนตกมากกว่าก็จริงนะคะ แต่ว่าคลื่นสูงน้อยกว่าค่ะ สูงเพียง หนึ่ง เมตรเท่านั้นค่ะ ทั้งๆที่มีฝนถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่ ตกส่วนมากจะเป็นที่ระนองพังงา แล้วก็ที่ภูเก็ตค่ะ ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลในวันพรุ่งนี้ค่ะ ฝนตกมากขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ เป็นฝนฟ้าคะนองถึงร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่นะคะ ตกส่วนมากจะเป็นช่วงบ่ายๆค่ำๆค่ะ เพราะฉะนั้นจะออกไปจากบ้านค่ะ ต้องเตรียมพกร่มหรือว่าเสื้อกันฝนเพื่อป้องกันฝนแล้วก็รักษาสุขภาพด้วยค่ะ และอย่าลืมกลับมาตรวจสอบสภาพอากาศกับลมฟ้าพยากรณ์ได้ทุกวันที่นี่ สวัสดีค่ะ
สถานการณ์ต่างประเทศค่ำนี้ครับพาคุณผู้ชมไปดูท่าทีของสหรัฐนะครับหลังญี่ปุ่นได้คณะรัฐบาลชุดใหม่แล้วพร้อมกับประเด็นข่าวอื่นๆที่น่าสนใจครับ วันนี้นางฮิลลารีคลินตันรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐเปิดเผยหลังญี่ปุ่นจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่ว่าเธอรู้สึกสบายใจที่ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและพรรคประชาธิปไตยของญี่ปุ่นหรือ ดี พี เจ ซึ่งสนับสนุนสหรัฐน้อยกว่าพรรคเสรีประชาธิปไตยที่เพิ่งพ้นวาระไปจะยังคงแน่นแฟ้นต่อไปแต่ก็ยอมรับครับว่ายังมีสิ่งที่ทั้งสหรัฐและญี่ปุ่นต้องทำอีกมากเพื่อสร้างความเข้าใจและความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกันทั้งนี้นายกรัฐมนตรียูคิโอะ ยาโตฮามะของญี่ปุ่นนะครับก็ประกาศจะกำหนดนโยบายที่พึ่งพาสหรัฐน้อยลงและความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองประเทศต้องเท่าเทียมกัน
ส่วนทางด้านของประธานาธิบดีฮามิดคาไซของอัฟกานิสถานค่ะ เชื่อว่าการเลือกตั้งประธานาธิบดีที่มีขึ้นเมื่อเดือนที่ผ่านมา มีความซื่อสัตย์แล้วก็เที่ยงตรง แม้ว่าจะมีการกล่าวหานะคะที่ว่ามีการโกงการเลือกตั้ง และหากมีการสอบสวนเรื่องของการทุจริตการเลือกตั้งดังกล่าว ก็จะต้องสอบสวนอย่างยุติธรรมโดยปราศจากอคติค่ะ มาต่อกันที่วิเคราะห์สถานการณ์ต่างประเทศในวันนี้เป็นเรื่องราวของไต้หวันนะคะ คุณมนัสคะประเทศไทยมีสีแดงกับสีเหลืองที่ไต้หวันก็มีความขัดแย้งเหมือนกันนะคะ
ครับ
แต่เขาแบ่งออกเป็นมุมเขียวกับมุมน้ำเงินค่ะ รายละเอียดเป็นอย่างไรนะคะ คุณยงยุทธเมยลาภรออยู่แล้วค่ะ เชิญค่ะ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับในช่วงนี้เราไปดูเรื่องการเมืองของไต้หวันกันนะครับท่านผู้ชมครับคนไต้หวันในช่วงนี้ก็มีการแบ่งกันเป็นสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งสนับสนุนพรรคก๊กมินตั๋งซึ่งเป็นพรรคบริหาร ราชการแผ่นดินก็คือเป็นรัฐบาลบริหารไต้หวันอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับภายใต้การนำของประธานาธิบดีหม่ายิ่งเจียวซึ่งคะแนนนิยมกำลังตกต่ำลงมาอันเนื่องมาจากพายุไต้ฝุ่นมรกตที่รัฐบาลถูกกล่าวหาว่าให้ความช่วยเหลือแก่ประชาชนล่าช้าจนนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีของไต้หวันต้องลาออกจากตำแหน่งกันไปนะครับฝ่ายที่สนับสนุนรัฐบาลใช้สีน้ำเงินเป็นสัญลักษณ์ครับฝ่ายที่สนับสนุนพรรคประชาธิปไตยก้าวหน้าหรือว่า ดี พี พี นะครับพรรคของนายเฉินสุยเปี่ยนอดีตประธานาธิบดีใช้สีเขียวเป็นสัญลักษณ์ครับนายเฉินสุยเปี่ยนก็เพิ่งจะถูกพิพากษาจำคุกตลอดชีวิตในข้อหาใช้งบประธานาธิบดีผิดประเภทและก็เจอเข้าไปอีกแปดปีในข้อหาฟอกเงินด้วยนะครับอันนี้ยังไม่ได้นับรวมถึงการถูกลงโทษจากการรับเงินสินบนจากภาคธุรกิจครับตอนนี้ฝ่ายสีน้ำเงินกับฝ่ายสีเขียวก็เผชิญหน้ากันในไต้หวันนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชมข่าวกีฬานะครับ เราจะเริ่มกันที่ฟุตบอลโคปาซูดาเมริกาน่านะครับโบคาจูเนียร์แชมป์สองสมัยครับ ถูกเบเลสซาฟิลเขี่ยตกรอบแล้วครับ ฟุตบอลโคปาซูดาเมริกาน่านะครับ ในรอบคัดเลือกนัดที่สองโบคาจูเนียร์แชมป์สองสมัยแพ้เบเลสซาฟิลศูนย์ต่อหนึ่งครับ เกมนี้โจนาธานคริสโด ตัวสำรองครับ ยิงให้เบเลสในนาทีที่ หกสิบสาม เวลา เจ็ด นาทีสุดท้ายนะครับ มาตินปาเลโมของโบคาโดนใบแดงรวม สอง นัดชนะ สองต่อหนึ่ง เขี่ยโบคาตกรอบครับจังหวัดตรังนะครับไปติดตามการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สามสิบแปด หรือว่าตรังเกมส์ซึ่งขณะนี้กำลังขับเคี่ยวกันอย่างเข้มข้นนะครับติดตามรายงานจากคุณวรรณวีจันทรโรจน์เลยครับ
เหลืออีกเพียง สอง วันเท่านั้นนะคะ การแข่งขันกีฬาแห่งชาติหรือว่าตรังเกมก็จะปิดฉากลงแล้วค่ะ โดยที่ในวันนี้นะคะยังมีการชิงชัยอีกหลายชนิดกีฬาที่น่าสนใจไปชมกันค่ะ ต่อกันที่จักรยานในประเภทลู่ time trial บุคคลชายระยะ หนึ่ง กิโลเมตร ที่ต้องเลื่อนการแข่งขันมาจากเมื่อวานนี้นะคะ โดยทำการชิงชัยบนถนนสายห้วยยอดสำหรับเหรียญทองค่ะ ตกเป็นของมฤคินคุ้มวงรองแชมป์เก่าเมื่อปีที่แล้วจากกรุงเทพมหานครค่ะ ที่ฝืนอาการบาดเจ็บจากแผลผ่าตัดไส้ติ่งนะคะ ปั่นทำเวลาดีที่สุด หนึ่ง นาที ศูนย์หกจุดสามหนึ่งสี่ วินาที ส่วนเหรียญเงินค่ะเป็นของนักปั่นจากลำปาง และเหรียญทองแดงค่ะเป็นของแชมป์เก่าณัฐพงษ์พันนะจากมหาสารคาม ทั้งหมดเป็นความเคลื่อนไหวของการแข่งขันกีฬาแห่งชาติในวันนี้นะคะ ช่วงนี้เชิญกลับไปทางสถานีค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงปฏิบัติพระกรณียกิจดังนี้